เปิดตัวกันไปแบบงงๆนะคะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ย OnePlus ได้ออกรุ่นกลางรุ่นใหม่มา ชื่อว่า OnePlus Nord CE ห้าG นะคะ ซี อี ย่อมาจากคำว่า Core Edition นั่นเอง ซึ่งนดุจเนี่ยยังตั้งตัวไม่เสร็จเลย ไลฟ์จบแล้วไม่ถึง สิบ นาทีด้วยซ้ำ วันนี้เราก็เลยมาสรุปอีกทีนึงก็แล้วกันว่าเจ้านี่เนี่ยเขามีอะไรน่าสนใจบ้าง ในสเปคที่ดีขึ้นแต่ราคาถูกลงถัดกันพร้อมกันแล้ว Intro มา
面白い明るいかわいいモダン。
ก่อนหน้านี้ OnePlus Nord เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ขายดีมากๆนะคะ
ステップギーク。
อันนี้ทาง OnePlus เนี่ยได้ออกมาบอกเลยว่าทั้งตัว Nord เองหรือแม้ทั้งตัว Nord เอ็น ร้อย เนี่ยก็ได้รับความนิยมอยู่ในระดับที่น่าพอใจมากๆ คราวนี้เนี่ย OnePlus ก็เลยมีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนระดับกลางรุ่นใหม่มา ชื่อว่า OnePlus Nord CE ห้าG เราดูสเปคกันดีกว่าว่าเขาน่าสนใจอย่างไรบ้างเริ่มต้นจากชิปเซตนะคะเลือกใช้ Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี นะคะ ตัวนี้เนี่ยเมื่อเทียบกับตัวเก่าที่เป็น เจ็ดหกห้า จี แล้วเราก็บอกเลยว่า เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยดูดีกว่านะ ก็คือจริงๆมันแค่เกิดว่าดูตัวเลขเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า เจ็ดหกห้า จี น่าจะดีกว่าใช่ไหมแต่ว่าจากการลองใช้งานเนี่ยจะเห็นว่า เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยควบคุมความร้อนได้ดีกว่ามากๆ สถาปัตยกรรมนะคะอยู่ที่ แปด นาโนเมตร ตัวหน้าจอนะคะรอบนี้นี่จัดมาให้ที่ หกจุดสี่สาม นิ้ว เป็นจอแบบ AMOLED แล้วก็ไม่พลาดนะคะในการที่จะใส่ refresh rate สูงถึงเก้าสิบ เฮิร์ตซ์มาให้กับผู้ใช้เนี่ยได้เลือกใช้งานกันด้วย อ่ะ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งสิ่งที่เขาแบบโปรโมทหนักมากว่าฉันมีจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ใน OnePlus Nord แล้วนะ ต่อมานะคะเป็นเรื่องของกล้องถ่ายภาพบ้าง รอบนี้พัฒนาขึ้นมาโดยที่กล้องหลักเนี่ยตัวเก่าเนี่ยให้มาที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ส่วนตัว Android ให้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ตัวนั้นนี่ให้มา สิบสาม ล้านพิกเซล ไม่รู้ให้มาทำไมเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัวใหม่เนี่ยให้มาที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล พร้อมกับเซ็นเซอร์อย่าง OmniVision Ultra Wide เนี่ยให้มาที่ แปด ล้านพิกเซล แล้วก็ให้เลนส์ depth มาที่ สอง ล้านพิกเซลนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่ากล้องพัฒนาขึ้นมาก็คือเซ็นเซอร์หลักเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเป็นที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล แล้วก็ตัด macro lens ออก แต่ก็ดีแล้วแหละ ไม่ค่อยได้ใช้หรอกเนาะ กล้องหน้านะคะลดความละเอียดลงนะคะจาก สามสิบสอง ล้านตัวเก่าเนี่ยเหลือเพียงแค่ สิบหก ล้านพิกเซลเท่านั้น แบตเตอรี่นะคะรุ่นเก่าเนี่ยให้มาที่ สี่พันหนึ่งร้อยสิบห้า มิลลิแอมไม่เอานะคะ รอบนี้จัดมาให้ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมพร้อมกับ Warp Charge สามสิบ ที นั่นเองนะคะ ก็สามารถชาร์จจาก ศูนย์ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาเพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้น หน่วยความจำภายในมีให้เลือกทั้งหมด สาม แบบประกอบไปด้วย รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แรม หก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แรม แปด และ สองร้อยห้าสิบหก กิก แรม สิบสอง ให้หน่วยความจำภายในแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง มานั่นเอง ต่อมาไปหนึ่งเรื่องที่ทาง OnePlus เนี่ยเน้นมาเลยตอนเปิดตัวก็คือว่ารุ่นนี้เนี่ยจะมีช่องเสียบหูฟังแบบ สามจุดห้า แล้ว โอ้โห แต่ไหนก็ได้สักทีเนาะ เพราะตัวเก่าเนี่ยไม่มี แล้วหลายๆคนก็ไม่ได้รู้สึกว่าชื่นชอบสักเท่าไหร่ โดยต่างประเทศนะคะจะเริ่มขายกับทางโอเปอเรเตอร์ต่างๆเนี่ยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะคะ ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ซึ่งเราก็ต้องมารอลุ้นแล้วก็ดูกันนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยที่เมืองไทยของเราเนี่ยจะเปิดขายที่ราคาเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าเข้ามาในประเทศไทยนะคะสำหรับสมาร์ทโฟน OnePlus Nord CE ห้าG เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนิดนึงก็แล้วกันนะคะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย OnePlus เนี่ยได้พยายามทำมือถือให้มันถูกลงนิดนึงนะคะเพราะว่าจะทำให้คนเนี่ยสามารถจับต้องได้ง่ายขึ้น ซึ่งเป็นหนึ่งในสิ่งที่นดุจเนี่ยเคยพยายามพูดกับทุกคนแล้วก็กับบางเจ้าไปเสมอว่าอาจจะต้องเริ่มขยับทำสมาร์ทโฟนที่ราคามันถูกลงมาหน่อย แต่ว่าสเปคมันดีๆหน่อยเพื่อให้คนเนี่ยได้มีความรู้สึกผูกพันนะคะกับทางแบรนด์มากขึ้น การที่ OnePlus Nord เนี่ยออกมาในรอบแรกๆเนี่ยก็คนก็จับต้องได้ง่ายขึ้น ก่อนหน้านั้นก็จะเป็น OnePlus X ใช่ไหมคะที่ออกมาแล้วก็รู้สึกว่าคนเนี่ยก็จับต้อง OnePlus ได้มากขึ้น เมื่อก่อนเนี่ยฉายาเขาคือ flagship killer ก็คือนักฆ่าเรือธงจนกระทั่งตอนหลังเนี่ยมาเปลี่ยนเป็น super flagship แล้วก็ราคาเนี่ยก็ดีขึ้นไปเยอะมากๆทำให้หลายๆคนเนี่ยเริ่มบ่นว่า OnePlus แพงเกินไปหรือเปล่านะคะ การออกซีรีส์ Nord มาแล้วก็ให้สเปคดีๆในราคาดีๆเนี่ยเราเชื่อว่ามันจะเป็นหนึ่งในคล้ายๆกับก้าวต่อไปที่ทำให้คนเนี่ยเมื่อได้ลองใช้ปุ๊บเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะไปซื้อรุ่นที่แพงกว่าของ OnePlus ได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ตัว OnePlus ตัว Android ที่ออกมาเนี่ยสเปคมันไม่ได้ดีเวอร์วังอะไรหรอก แต่ว่ามันก็สามารถใช้งานได้ในระดับที่โอเค น่าพอใจ แล้วก็คิดว่าคนที่อยากจะเล่น OnePlus สักครั้งหนึ่งเนี่ยเขาก็คงจะได้มาจับถือมันได้ง่ายขึ้นนะคะ Oxygen โอ เอส ที่เป็น ROM ที่เขาบอกว่าเร็วที่สุดเนี่ย แต่ว่าคนไทยก็บ่นกันว่ามันก็ยังพอมีบั๊กอยู่บ้างในหลาย ๆ ครั้งเนี่ย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่หลาย ๆ คนที่เข้ามาแล้วเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าชอบความที่มันคล้าย ๆ กับ Pure Android อะไรแบบนี้แล้วทำให้มันแบบสามารถที่จะแบบไปต่อได้ทำให้คนเลือกใช้แล้วชอบ แล้วก็แบบเริ่มซื้อรุ่นกลางแล้วก็รุ่นที่สูงได้ต่อไปในอนาคต แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการทำแบบนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าแฟน OnePlus ทั่วโลกบางคนก็รู้สึกว่าไม่ค่อย happy เท่าไหร่กับการที่ OnePlus ไปออกรุ่น Android มา เพราะว่ามันถูกเกินไปแล้วมันทำให้ความหรูหราของแบรนด์เนี่ยต้องยอมรับว่ามันก็ลดลงเหมือนที่ Apple ไม่ได้ขายมือถือถูกอะครับเพราะว่าเขาไม่ได้อยากให้ความหรูหราของมันแบบลดลงแต่อย่างใด คราวนี้พอ OnePlus ไปทำตัวถูกออกมาเนี่ยมันก็ทำให้หลายๆคนรู้สึกแบบไม่ค่อยมีความสุขแล้วไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่กับจุดนี้นะคะดังนั้นการออก OnePlus Nord เนี่ยเราคิดว่าตำแหน่งที่เขาควรจะอยู่เนี่ยคือควรจะอยู่ประมาณนี้แหละประมาณหมื่นหนึ่งเนี่ยเป็นราคาที่ดีมากๆนะคะอาจจะหมื่นนิดๆก็ได้ แต่ว่ามันเป็นราคาที่ดีแล้วก็ทำให้คนรู้สึกว่าแบรนด์เนี่ยยังคงมีความพรีเมียมอยู่แบบนี้นะคะ รอบนี้ทำออกมาได้น่าสนใจกว่าตัวเก่าหลากหลายอย่างเหมือนกันนะคะ แล้วคุณผู้ชมล่ะ ชอบ OnePlus Nord ce ห้าG หรือเปล่านะคะสำหรับตัว Core Edition ตัวนี้ คอมเมนต์บอกได้ดูครั้งละหนึ่งก็แล้วกันสำหรับวันนี้รายการรู้ก่อนซื้อของเราต้องล่ำลาไปแล้ว เราเจอกันใหม่เทปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย